สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกเช่นเคยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะจะมาสุ่มแรนดอมให้ทุกคนนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครแอบชอบแอบชื่นชมคุณอยู่ห่างๆคะช่วงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูตัวตนของคนที่เข้ามาในแรนดอมนี้ก่อนนะคะ อุ้ย โอ้ย พลังงานแรงมาก ลักษณะตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนยังไงนะคะ แรนดอมเป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ ไม่เอาไปตัดสินใดๆนะคะ ในชีวิตจริงนะ เป็น ไกด์นะคะ ชมเป็นไกด์ ไลน์เป็นแนวทางนะคะ โอ้ ตัวตนของคุณคือ The Moon เลยเหรอ ช่วงนี้นะคะ เซนส์สัญชาตญาณจะแรงมากนะคะ อาจจะ ชอบตื่นมากลางดึกไหมนะคะ ช่วงนี้ Temperance นะคะ ราศีมีน ราศีธนู ว้าว ขออภัยเสียงรถด้วยนะคะทุกคน เหมือนคุณกำลังจะ โยกย้ายถ่ายเท เปลี่ยนแปลงพลังงานหรือเลื่อนระดับ นะคะ เลื่อนระดับ สติปัญญาก็ได้นะคะ เติบโตขึ้นกว่าเดิมนะคะ พัฒนาขึ้นนะ Temperance โอ้ เห็นไหม Judgment เอ๊ะ ทำไมตัวตนของคนที่เข้ามาในแรนดอมนี้ ไพ่แต่ละใบนี่คือไพ่ เมเจอร์นะคะ มันไม่ใช่ไพ่ธรรมดา ไม่ใช่ไพ่ตัวตนนะเนี่ย Judgment โอ้ ห้าเหรียญ เดี๋ยวก่อน ห้าเหรียญนี่คืออะไร Judgment นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณน่ะ เหมือนอยู่ในช่วงที่เลื่อนระดับจิตวิญญาณนะคะ ความคิด สติปัญญาหรือเซนส์นะคะ ที่แม่นยำมากขึ้นนะคะ ลึกซึ้งมากขึ้นหรือเข้าใจอะไรได้ หลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ Judgment คือการปลดปล่อยการ ตื่นรู้นั่นแหละ การรู้นะคะ รับรู้ เดี๋ยวขอขยาย ห้าเหรียญนะคะ คืออะไรนะคะ ห้าเหรียญ อ้าว ห้าเหรียญคือสิบเหรียญเหรอ อ้าว สิบเหรียญ เก้าเหรียญ ควีนถือเหรียญ <laughs> เดี๋ยว เออ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนอยากจะ ก้าวหน้าในเรื่องของ เงินนะคะ การงานการเงิน มากกว่านี้เนี่ย อืม ในภายนอกนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าโอเคแหละ คุณได้รู้อะไรหลายๆอย่างแล้ว คุณอาจจะ ไม่พอใจในศักยภาพภายนอก ของคุณนะคะที่มี ในตอนนี้ คุณอาจจะมีแผนมีแผนการอะไรเยอะแยะที่อยากจะทำนะคะ การสร้างครอบครัว สร้างรากฐานนะคะ พื้นฐานชีวิตให้กับตัวเอง ที่ดีที่มั่นคงที่รู้สึกว่า คิด อยากจะทำ เหมือนจะมีความเอ่อน้อยน้อยใจอยู่บ้างนะคะ ที่อาจจะ มีความรู้สึกประมาณว่า เสียดายนะ เสียใจเสียดายว่าที่ผ่านมาเรามัวทำอะไรอยู่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนตัดตัดพ้อตัวเองนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เริ่มใหม่ได้นะคะ รู้ ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ อันนี้ใช่ไหมนะคะ พลังงานของคุณนะ คุณอยู่ในช่วงนี้ไหม สภาวะนี้ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็ ฟังต่อนะคะ คลิปนี้แรนดอมนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวขอไปดูพลังงานตัวตนของคนที่เขาแอบชอบแอบชื่นชมคุณนะเป็นยังไง เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ห้าเหรียญก็มาอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดเยอะๆหน่อยละกัน เปิดไปสิบใบเลยแล้วกันนะ หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นของเขาหรือเปล่านะคะ เดท ไพ่ แล้วก็สับนะทุกคนนะ อ่ะ เด็กถือไม้เท้า แม่หมอว่านะ คุณกับคนคนนี้เชื่อมต่อกันได้ทางสภาวะอารมณ์นะคะ เพราะใบแรกของคุณขึ้นมาเป็นเดอะมูน มันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกของเขานะที่มีต่อคุณนะ เด็กถือไม้เท้าอัศวินถือถ้วย สองถ้วยเห็นไหม คนคนนี้แอบรักคุณจริงๆนะคะ และอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณก็ มองมองเขาอยู่เหมือนกัน แอบรักเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสภาวะอารมณ์ของคุณและเขานะคะห้าเหรียญเชื่อมต่อกันได้ และเดทคนคนนี้ราศีพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุดินน้อยมากนะ เนี่ย เด่นๆเลยราศีพิจิกเนี่ย จะเป็นคนเงียบๆนะคะ นิ่งๆ เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ คนคนนี้คิดอะไร รู้สึกอะไรก็ไม่แสดงออกหรอกนะ ดื้อด้วย เป็นคนดื้อนะคะ เด็ก ไพ่เด็กเนี่ย เด็กถือไม้เท้านะ ดื้อ เอาแต่ใจนะคะ ไม่ยอมให้ใครง่ายๆเนาะ คนคนนี้ นอกจากว่าจะเป็นคนที่เขารักจริงๆนะ เขาถึงจะยอม อ่า เดี๋ยวขอเปิดดูตัวตนของเขาเพิ่มเติมนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงนะคะในปัจจุบัน แต่ขึ้นเดทมานี่น่าจะ Justice หรอ ก็แน่นอนว่าจบไปแล้วแหละนะ คนที่คุณก็อาจจะเคยรู้จักเขานะ Justice ถูกตัดสินไปแล้วนะคะ แปดเหรียญอยากออกมาเนี่ย แต่คนคนนี้เหมือนไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมที่จะเสียคุณไป ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ ไม่ยอมที่จะเสียคุณไปนะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้จริงๆนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ให้อะไรคุณ ไม่ได้ให้ความยุติธรรมอะไรกับคุณนะคะ คนคนนี้มีความรู้สึก อยากจะมาให้อะไรบางอย่างกับคุณน่ะ อืม มาตอบแทนอะไรคุณนะคะ มาทำอะไรให้คุณ มาคืนความยุติธรรมให้กับคุณนะ Justice ก็อีกแง่นึงก็เป็นเรื่องของการทวงคืนนะคะ การที่แบบคนคนหนึ่งนะคะ เคยให้อะไรใครคนหนึ่งไป คนนั้นต้องมาตอบแทนนะคะ ถ้าเขาไม่มาตอบแทนเนี่ย เขาจะอยู่ในสภาวะห้าเหรียญ กินไม่ได้นอนไม่หลับทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันเหมือนเป็น เหมือนเป็นแบบว่าวิบากกรรมอะไรก็ได้น่ะ เพราะตัวตนของคุณเนี่ย Judgment เอ่อ ราศีมีน Judgment Temperance มันคือเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เคยทำไม่ดีกับคุณ หรือเคยเอารัดเอาเปรียบคุณในอดีตนะคะ เคยทำให้คุณร้องไห้เสียใจ เสียเงิน เสียความรู้สึกหรือใดๆก็ตามเนี่ย คนคนนั้นน่ะ จะรู้สึกผิด รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ นี่คือสภาวะของเขา เขาต้องมาทำอะไรให้คุณนะคะ คนคนนี้นะ แปดเหรียญ ต้องขออนุญาตพูดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่า Justice มันก็ แปลมันอีกแง่หนึ่งนะคะ ก็อาจจะอ่านไปได้ว่า คุณอาจจะมีคนใหม่ไปแล้ว นะ ในอีกแง่หนึ่งนะ อันนี้ คิดไป เป็นลายๆไปนะคะ แล้วแต่กรณีเนาะ แต่บางคนนะไม่ใช่นะคะ มันคือการทวงคืนก็ได้นะคะ ความยุติธรรมนี้ โอ้ นี่จะ High Priestess เนี่ย โอ้ ช่วงนี้บอกเลยนะว่าแรงมากๆ ดวงคุณแรงมากๆนะคะ คนที่เข้ามาในแรนดอมนี้เนี่ย ดวงคุณแรงมากนะคะ เหมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกสรรพสิ่ง อะไรก็ตามที่คุณต้องการน่ะ ตอนเนี้ย คุณต้องการสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นจะเข้าหาคุณเลย เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ อืม ความสัมพันธ์ปัจจุบันเป็นความสัมพันธ์ยังไง Justice แปดเหรียญ The High Priestess เก้าถ้วย อ่า สี่ถ้วยนะคะ คือนิ่งกันแหละ นะ นิ่งกันแหละ แต่ในความรู้สึกของเขานะนะ เขากลับรู้สึกว่าคุณน่ะ มีคน เข้าหา นะ มีคนคบ คนคุย คนจีบคุณเยอะนะ เขาคืออันนี้มันเป็นความรู้สึกของเขานะ ใต้สำรับก็เป็นเก้าเหรียญใช่ไหมเมื่อกี้ คือคนคนนี้น่ะ ต่อให้คุณอาจจะ ไม่ได้มีใครนะ ไม่ได้สนใจใครเลย แต่ในความรู้สึกของเขา เขากลับรู้สึกว่าคุณ มีเสน่ห์มาก ดูดีมากๆ ในสายตาของเขานะคะ คนอื่นจะมองคุณยังไงไม่รู้นะคะ แต่บางทีคนอื่นอาจจะมองคุณอย่างนั้นก็ได้ เพราะช่วงนี้เนี่ย ดวงของคุณเนี่ยคือเสน่ห์แบบแรงมากๆนะคะ บอกเลยว่า ดวงแรงนะคะ ช่วงนี้เหมือนเป็นแม่เหล็กนะ <laughs> ดึงดูดทุกสิ่งนะที่ต้องการความรักการงานการเงินนะ คุณจะได้มานะคะ เนี่ย และโดยเฉพาะในสายตาของคนคนนี้นะคะ คือ เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ ต้องมีคนจีบคุณเยอะแน่ๆ มีคนเข้าหาคุณ มีตัวเลือก มีทางเลือกแน่ๆเลยอ่ะ เขาจึงรู้สึกกระวนกระวายค่ะ ห้าเหรียญ อยู่ไม่ได้แล้ว คือเขาต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะ แปดเหรียญอ่ะ เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะรั้งคุณไว้นะคะ จากที่อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครนะ ราศีพิจิกเนี่ย <laughs> เป็นคนดื้อนะคะ ไม่ยอมนะ เขาจะยอมคุณเนี่ยแหละ เนี่ย อัศวินถือถ้วยสองถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ คุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่ามากๆเลยนะ เฉพาะผู้หญิงนะคะ เออ ผู้ชายก็อาจจะมีส่วนน้อยนะคะ ส่วนมากเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยแหละจะเป็นอย่างนี้เยอะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอขยาย ขอขยายความรู้สึก นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงอะตอนนี้ เขามองคุณยังไง มองตัวตนของคุณยังไง จะใช่ไหมอย่างที่ เราคิดไหมนะคะ เดี๋ยวไพ่สำรับอื่นดีกว่า เรามาในหัวข้อของการแอบรักก็ขึ้นการแอบรัก นะ เขามองตัวตนของคุณยังไงนะคะ คนคนนี้ จะใช่คนที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะ โอ้ Judgment มาอีกแล้วน่ะ ทำไมเขารู้สึกว่าเขาได้รับบทเรียนหรือได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจากคุณด้วยนะนะ โอ้ แปดไม้เท้าอยากเด้งออกมานะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ การพูดคุยเจรจาหรือการทำงานของคุณนะมีเสน่ห์มากๆสำหรับเขานะคะ เขาอาจจะมองคุณมาจากทางไกลนะ ที่ไกลๆ มีความรู้สึกว่าเขาส่องคุณ ทางออนไลน์นี่แหละ ที่ไกลๆแหละ คนคนนี้นะ ส่องคุณตลอดเลยนะ ขาดคุณไม่ได้แน่นอนนะคะ เจ็ดไม้เท้า แล้ว เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่งมากๆนะคะ ต่อสู้อะไรมาคนเดียวนะ ในชีวิตนะ มี ความเป็นผู้นำหรือคุณอาจจะแบกรับภาระอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ กับครอบครัวนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ลูกหรือคุณอะไรอ่ะ คุณดูแลได้เองหมดทุกอย่างเลยอ่ะ มี มีความแบบ เป็นที่พึ่งอ่ะ พึ่งพาได้อะค่ะ ไม่กลัว ไม่กลัวอุปสรรคปัญหา และมีคุณค่ามากๆเลยหนึ่งเหรียญนะคะ ตัวตนของคุณในสายตาของเขาอ่ะ มีคุณค่ามากๆนะคะ เป็นสิ่งที่เขาปรารถนาและอยากได้ นะ สำหรับเขาคนนี้นะนะ โอ้ เดวิล <laughs> ลุ่มหลงคุณมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่ชื่นชมแล้วนะ ลุ่มหลงมากๆ และบางทีนี่แอบหึงแอบหวงคุณด้วยนะ คนคนนี้น่ะ หึงคุณ ห่วงคุณนะคะ กลัวว่าจะมีใครมาจีบ กลัวว่าจะมีคนเข้าหา เนี่ย และอยากจะเดินทางมาหาคุณ มาพูดมาคุยมาเคลียร์อะไรให้มันชัดเจนนะคะ คือคนคนนี้น่ะ ตอนนี้บอกเลยว่าเขาอยู่ไม่ได้ละ ลุกลี้ลุกลนร้อนแหละนะคะ ถ้าเขายังติดอะไรอยู่ก็ต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จนะคะ เพื่อที่จะเข้าหาคุณแหละ เพราะช่วงนี้นะนะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะ ถ้าหากจะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่มี แต่อีกไม่นานคุณจะมีคนเข้าหานะคะ นี่เด็กถือถ้วย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาจีบคุณจริงๆนะคะ คนใหม่ๆแหละ เดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบคุณด้วยนะ คนที่เข้ามาเนี่ย เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาคนนี้สักหน่อยนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้คุณอยากได้อะไรคุณจะต้องได้แน่ๆนะคะ มีคุณปรารถนาอะไรอยู่นะ เอ่อ ถ้าคุณตอนนี้คุณรักตัวเอง ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว ก็อย่าลดละนะคะ ทำต่อไปนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ ออกกำลังกายกินอาหารดีๆนะคะ เนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คือสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันเนี่ยดีแล้วนะคะ อย่าอย่าลดนะ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ อ่ะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีกับคนคนนี้หน่อยนะคะ The Hermit กับ Judgment เหรอ อุ้ยตรงกันนะ แต่คุณน่ะอาจจะ อาจจะแบบรู้อยู่แล้วไหมนะคะ The Hermit คุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ The Sun เฮ้ย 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 ทำไมคุณ คุณก็ชอบเขาใช่ไหม คนนี้นะ The Sun เลยอะ The Sun อันที่จริงก็จะบอกว่าชอบ หรือไม่ชอบ เหมือนคุณน่ะ ก็ไม่ได้วาดหวังอะไรกับเขามากมายแล้วนะคะ ในปัจจุบัน ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาคือ โอเคแหละ ที่ผ่านมามันจะมีอะไรที่ขัดแย้งกันบ้างนะคะ หรือไม่ถูกอะไรกันบ้าง แต่คุณปล่อยวางแล้วนะ The Hermit ก็เหมือนการตื่นรู้ การเข้าใจนะคะ ในการใช้ชีวิตนั่นแหละ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลเนาะ มีปัจจัย มีการเป็นมาอะไรของมันนั่นแหละ ที่จะเกิดขึ้นนะนะ นั่นแหละคุณได้มาเรียนรู้แล้วคุณเข้าใจแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าปล่อยวางแล้วนะ ในอะไรที่มันไม่ดีต่อกันในตรงนั้นนะ ปล่อยวางแล้ว แล้วคุณก็เริ่มต้นใช้ชีวิตกับตัวเองใหม่นะคะ คือคุณก็เขาจะ อืม ถ้าเขาเข้ามาเขาดี โอเค คุณก็ยินดีพร้อมที่จะให้โอกาสหรือยอมรับเขานะ มัน มันอารมณ์ประมาณนี้นะนะ เหมือนคุณก็มีความสุขอยู่แล้วนะนะ กับตัวเอง The Sun Queen ถือไม้เท้านะ โอ้ ที่จริงแล้วนะคุณมองเขาคุณรู้สึกกับเขาเนี่ยมันเยอะมากๆเลยแหละ แต่คุณไม่ได้วาดหวังไง คือคุณแค่รู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนที่ ตรงสเปคคุณนะเอ่อ ตาม อะไรที่คุณคิดไว้อะใช่หมดทุกอย่างแหละคนคนนี้น่ะ แต่คุณก็ไม่ได้วาดหวังว่าเออจะต้องให้เขาแบบ มาทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้คุณไม่ได้วาดหวังนะ คุณแค่รู้สึกว่าเออเขาคือคนที่ใช่แหละ คนที่คุณก็ ชอบเขาเสมอนะ เดทเห็นไหม คือความรู้สึกของคุณนะมัน มันจะเหมือนจะมันเปลี่ยนไปจากอดีตแล้วนะ อดีตก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะ ยัง ให้อภัยคนคนนี้ไม่ได้นะคะ ต้องต้องบอกอย่างนี้ว่า คุณยังเกลียดเขาอยู่เหมือนมันแค้นนะเหมือนมันมันมีความรู้สึกเจ็บปวด เวลานึกถึงเขา หรือนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาทำกับคุณ เขาทิ้งคุณไปหรืออะไรใดๆก็ตาม คุณยังรู้สึก เสียใจกับตรงนั้น แต่ตอนนี้นะคุณ จบแล้วนะคะ คุณจบตรงความรู้สึกนั้นแล้ว แล้วคุณเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ไปในแง่ที่แบบ positive อะดีหมดแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนเห็นไหม สามถ้วย คือยังไงก็ได้นะคะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาต้องเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขเท่านั้นนะคะ คุณถึงจะเปิดโอกาสให้เขานะ ถ้าเขามาแล้วทำให้คุณทุกข์ร้อนลำบากใจโอเค คุณยินดีพร้อมตัดเลยนะ ความรู้สึกของคุณ คุณไม่กลัวอะไรแล้วกับคนคนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาดี ไม่ดีกับคุณยังไงก็ตาม คุณพร้อมรับมือได้ทุกอย่าง <laughs> เหมือนกันนะคะเดท คุณก็เหมือนกันนะเนี่ย ดวง ดวงเขากับคุณเนี่ย แรงพอๆกันเลยนะ ที่จริงแล้วน่ะ เหมือนเจอ คู่ที่เหมาะสมนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะคะ และสิบเหรียญน่ะใต้สำรับอ่ะ คุณกับคนคนนี้มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน และอยู่ด้วยกัน นำพากันสร้างหรือทำอะไรแล้วเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิบเหรียญ มันเกี่ยวกับเรื่องของ การทำมาหากินด้วยนะคะ หาเงินด้วย การเงินการงาน ถ้าคุณกับคนคนนี้ลงเอยกันนะ การเงินการงานของคุณจะรุ่งมากๆนะ และมีโอกาสด้วยนะ ไม่ใช่อะไร คือถ้าคุณ จบความรู้สึก toxic หรืออะไรในอดีต และเลือกที่จะมีความรู้สึกแบบเนี้ย เหมือนที่แม่หมอพูดไปนะคะ คือ เขาจะมา อย่างนี้ก็ได้ ขอแค่ให้เขาดีนะคะ ถ้าเขาทำให้คุณมีความสุข โอเค คุณพร้อมที่จะให้โอกาสและเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็คือแบบ คือก้าวไปข้างหน้าน่ะ เราจะไม่คิดถึงอะไรที่อยู่เบื้องหลังแล้ว เนี่ยกับคนคนนี้ แต่ถ้าเขามาไม่ดีคุณก็ไม่ลังเลเหมือนกันนะ ที่คุณจะจบนะ เออ นี่คือพลังงานของคุณ ความรู้สึกของคุณที่มีกับคนคนนี้เนี่ย เข้มแข็งมากๆนะคะ ต้องยอมรับเลยว่า คุณในปัจจุบันนี้เนี่ย เข้มแข็งสุดๆ ดูไพ่อะไรให้ดีเนาะ อ่ะ ขอดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณสักหน่อยดีกว่านะ เขามีข้อความอะไรไหมที่อยากจะบอกคุณนะคะ The Hidden Truth Oracle นะคะ แม่หมอก็จะฝึกภาษาอังกฤษให้คล่องขึ้นนะคะทุกคน เขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมนะคะ ข้อความ โอ้ ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน โอ้ คุณอาจจะให้เขาอยู่ในสถานะเพื่อนหรือเป็นเพื่อนกันนะคะ ในปัจจุบันนี้นะ แค่อยู่ใกล้คุณก็ทำให้ฉันมึนเมาแล้ว โอ้ เขาหลงคุณมากๆเลยนะ บอกเลยนะคะ อาคิดสิบแปดบวกกับคุณด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้ โอ้ตายแล้ว I can't stop thinking about you ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เออ เขารู้นะคะว่าเขาทำอะไรและเขาก็กำลังวางแผนหรือกำลังทำอะไรสักอย่างจริงๆนั่นแหละนะคะ เหมือนที่ว่ามาน่ะ I am not available ฉันไม่ว่างอะตอนนี้ <laughs> โอ้ งานเยอะงานหนัก แต่ก็อยากจะมาหาคุณ อยากจะมาง้อคุณ หรืออยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณน่ะ แต่ตอนนี้เหมือนสถานการณ์ของเขามัน ย่ำแย่ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งสิ ฉันยังรู้สึก ถึงคุณถึงแม้ว่าเราจะแยกทางกัน อ่ะ ใบสุดท้าย เขาบอกว่าเขาก็ยังรู้สึกถึงคุณนะคะ เขารู้สึกถึงคุณได้เนี่ย คุณเนี่ย สื่อถึงกันได้จริงๆนั่นแหละ เหมือนตอนที่แม่หมอ อ่านพลังงานตอนแรกนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวขอดูธาตุราศีให้สักหน่อยนะคะ คุณและเขาอยู่ในธาตุราศีอะไรนะ อายอ เลยเด้งออกมาด้วย โอ้ ราศีกันนะคะ คนเงียบๆ นิ่งๆ นะคะ ความรู้สูง ภูมิปัญญา ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกนะคะ อ่อนโยน อ่อนไหวนะ อ๋อ มีนมาแล้วเนี่ย มีน อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่อยู่ใน คนธาตุน้ำ โอ้ มังกร แคปริคอนนะคะ หลงไหลข้างใครพิศวาส พลังงานของ ความรักที่ลึกซึ้งแน่ๆนะคะ ยังไงก็ลึกซึ้งแน่ๆนะ คุณทั้งสองคนเนี่ยมีแบบ แรงดึงดูดอะไรกันสักอย่างนะคะ chemistry อะ <laughs> มีโนมาอีกแล้วเนี่ย มีเสน่ห์น่ะ ยั่วยวน มีเสน่ห์ยั่วยวนมากๆนะคะ ธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู อ่ะ ขอใต้สำรับสิ โอ้ เนปจูนนะคะ เหมือนแรนดอมไหนนะ ที่บอกว่า คนคนนี้นะคะ หรือคุณก็ได้นะ มันสลับกันได้นะคะ ไพ่ นะ ก็ เนี่ย เหมือนคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ ลึกลับหน่อย ชอบ ทำอะไรลึกลับซับซ้อนนะคะ หรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาน่ะ อารมณ์ของเขาน่ะ ตัวตนของเขาน่ะ อืม ไม่ชอบให้ใครแบบ หรือถ้าหากว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาอยู่กับเพื่อน หรืออยู่กับใคร ถ้าเขารู้สึกได้ถึงว่าอีกคนนึงอ่ะ คิดไม่ดีกับเขาละ แบบ คิดตุกติกกับเขา หรือไม่ชอบอะไรเขาเนี่ย เหมือนมันคนคนนี้เขาจะเซนได้ นะคะ เขาก็เป็นคนมีเซนส์เหมือนกัน นะ เขาเซนได้แล้วเขาก็จะ ตีตัวออกห่างคนคนนั้นเลย <laughs> ประมาณนี้เลยนะ มัน มัน มันเป็นแบบ เหมือนเขาจะรู้อะไรก่อนล่วงหน้าคนอื่นไปก้าวหนึ่งเสมอนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ย มันจึงดูเหมือนเป็นคนที่ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ เข้าใจยากไปสักหน่อย เพราะว่าเขาก็ไม่ชอบที่จะให้ใครมาเข้าใจเขาหรือจับเขาได้ได้แหละคนคนนี้น่ะ อาจจะเป็นคนที่ชอบความเร็วนะคะ ชอบ เดินทางหรือรถหรือเรือหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับ การเดินทางหรือความเร็วนั่นแหละ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย